เช็คเช็ค การควบคุมกล้อง การเลือกใช้เลนส์ การจัดแสง การตกแต่งภาพ เป็นการกระทำเพียงเพื่อสนองตอบต่อความต้องการทางอารมณ์ และเรื่องราวที่ช่างภาพได้กำหนดไว้เท่านั้น เราเป็นช่างผู้บันทึกทุกเรื่องราว เรากำหนดแสงเงาความมืดดำ เรามองเห็นใกล้ไกลหนาหรือบาง เราจัดวางทุกสิ่งนั้นหวังสมดุล เราออกแบบอารมณ์แห่งสีสัน เรากำหนดความชัดลึกตื้นหนาบาง เราคุมกล้องเพื่อทำงานด้วยเสรี บันทึกไว้ณวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2565 ครับ วันนี้มาบันทึกเสียงนะครับ ก็เพื่อไว้ใช้งานในคลิปต่างๆนะครับ เวลาเรามีคลิปที่เวลาเราทำงานเราก็ใช้บทกลอนพวกนี้ไปเป็นคำบรรยายนะครับ แทนที่จะใช้ของคนอื่นนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ผมว่าน่าจะสนุกนะ ลองดูลองดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจไลค์แชร์ด้วยนะครับ มีคำถามปัญหาเกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายวีดีโอตัดต่อวีดีโอแต่งภาพ การคิดคอนเทนต์ก็สอบถามมาได้ในทุกๆช่องทางครับ พบกัน